สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ ผมมาสาสีหาครับ
และดิฉันสรณฐาหัชริลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ของเราต้องห้ามพลาดค่ะ ปกตินะคะเกษตรกรหลายๆท่านนะคะอาจจะประสบปัญหาในการทำสวนทำนาหรือว่าทำปลูกพืชไร่ต่างๆนะคะ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราทำแล้วเนี่ยการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควร วันนี้ค่ะเรามีหนึ่งตัวช่วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่เรียกว่าขายดีนะคะอยู่ในบริษัทจอยแอนคอยของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่ามณีพันธ์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับค่ะคุณชนินรัตน์ผลประเสริฐค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัส
ะ
คุณชนินรัตน์ครับ
ดีค่ะ
ผมก็เอ่อเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นได้มากมายเลย
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะกระถามว่า
ค่ะ
background หรือที่มาที่ไปก่อนที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นมายังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ คือผลิตภัณฑ์มณีพันธ์นี่นะคะ เอ่อ เราจัดอยู่ในเรื่องราวของจุลินทรีย์
อืม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์กับพืชคือก่อนที่เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดินเนี่ยมันเป็นหัวใจของการเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ เกษตรกรเนี่ยจะปลูกพืชให้ได้ผลผลิตดี ดินต้องดีก่อน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมณีพันธุ์จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญ เนื่องจากว่า เอ่อ จุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นของคู่โลกใบนี้นะคะ
อื
เขาเป็นขบวนการสร้างปุ๋ยในดิน
ม
เพราะเมื่อก่อนปู่ย่าตายายเราทำนาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ในดิน
ค่ะ อืม ดิน มีความสมบูรณ์อืม
มันมีใช่ค่ะมีอยู่มากมาย แล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้ที่อยู่ในดินเนี่ยเขาก็คือจะช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้สิ่งต่างๆที่มีการตีหมักไถกบลงไปเนี่ยให้มัน
อืม
ค่ะ
กลายเป็นปุ๋ยนะคะ
อืม ค่ะตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจุลินทรีย์เนี่ยเป็นเป็นตัวที่มีความสำคัญเลยในการปลูกพืชต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเกษตรกรหลายๆคนอย่างที่อยู่เกริ่นไปในช่วงแรกว่าอาจจะสงสัยว่า
ค่ะ
เอ๊ะในช่วงยุคปัจจุบันเนี่ยทำไมเวลาเราทำการเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เอ๊ะทำไมการเจริญเติบโตได้ไม่ดี ปัญหาเนี่ยติดขัดตรงไหน คือคุณชนินแล้วอยากจะให้มองไปที่ปัญหาของดินก่อนเลย
อืม
อืม
อันดับแรกใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ย เอ่อ เราต้องยอมรับนะคะ ในเรื่องของความจริงว่าเรามาหันมาพึ่งพาเรื่องของสารเคมีกันเยอะ
ค่ะ
เคมีเยอะครับ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเราไปทุกที่เราถามเกษตรกรเนี่ยเขาบ่นกันทุกคนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยตีง่ายไถง่าย
อืม
นะคะ แต่
ปลูกอะไรก็ขึ้นใช่ไหมครับเมื่อก่อนอืม
ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะงามดีปุ๋ยไม่ต้องใส่
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เราบอกได้เลยว่าทุกที่เลยเขาบอกตียากไถยาก
ครับ อืม
อืม
มันทำให้สิ้นเปลืองในเรื่องของอะไรคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันของรถที่เราจ้างไปตี
อืม
อืม
นะคะ แล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือผลผลิตเนี่ยมันลดลงมาเรื่อย
เปลืองเวลาด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
อืม
ๆใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งฤดูกาลทำไปแล้วเราเสียเวลาไปแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าผลผลิตที่ออกมานี่คือไม่เป็นไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้
อืม คาดคาดหมายอืม
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญเรื่องจุลินทรีย์
อืม
นะคะ เนื่องจากว่ามณีพันธ์นะคะจุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงของเราเนี่ยของบริษัทจอยแอนคอยตัวนี้จะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของการที่จะทำให้หนึ่งนะคะโครงสร้างดินเกิดความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะคะ
อืม
เมื่อดินมันดีแล้วเนี่ยนะคะเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ผลผลิตคือจะตามมานะคะเพราะว่า
อืม
ในดินเนี่ยนะคะความสำคัญของดินนี่คืออะไรคะหนึ่งดินที่ดีเนี่ยจะต้องมีอากาศ
อืม
ค่ะ
คือก๊าซออกซิเจนนะคะซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้รากเนี่ยสามารถหาอาหารได้
อืม
คือต้องหายใจ
เยอะ
อืม
ได้อ่าครับ
ใช่ค่ะรากจะแข็งแรงต้องเริ่มต้นจากเรื่องของดินต้องมีอากาศก่อน
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็น้ำจะต้องมีการซึมผ่านได้ดี
อุดมสมบูรณ์
ถูกแล้วค่ะเพราะว่าถ้าดินตรงไหนมันแน่นมันแข็งแล้วน้ำเกิดการท่วมขังมันจะทำให้เกิดโรค
อืม ค่ะ
อืม
อืมไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อราต่างๆเนี่ยถามหาเลย
อ่าที่ ใช่ถูกต้องเลยค่ะเนี่ยค่ะที่มันทำให้เกิดอะไรคะรากเน่า
ค่ะ รากเน่าโคน
โคน
โคนเน่า
เน่า
เน่า
อ่ายืนต้นตาย
อืม ค่ะ
ออกผลผลิตอะไรมา
ใบเหลืองใบหยิกก็มาจากพวกนี้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อื
ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
ม
ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญตรงนี้เราบอกได้เลยว่ามณีพันธ์เนี่ยจะช่วยเขาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องโรคต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหาโครงสร้างดินและโดยเฉพาะปัจจุบันเกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีมากแต่ดินเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกรดหมด
อ
อืม
นะคะคืวามเป็นกรดเนี่ยเมื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยปุ๋ยไม่สามารถที่จะทำให้พืชเอาไปใช้ได้
ม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาจะไปปรับ
ค่ะ
ปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินให้มันเป็นกลาง
อืม
อ๋อทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงรวมทั้งเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยต้องบอกให้รู้ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย
ด้วย ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ตัวแรกที่เราควรจะลงไปดูเลยก็คือตัวเริ่มแรกก็คือดินนั่นเอง
ค่ะ ดินใช่ค่ะ
วันนี้ดินของคุณดีแล้วหรือยังตรงนี้เราสามารถเช็คจากอะไรได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ เอ่ออย่างนี้นะคะปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเราอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของชาวนาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ชาวนาเวลาเนี้ยเขามีทองอยู่ในแปลงแต่ปัจจุบันเอาทองทิ้งค่ะ
อืม อืม
คือไม่รู้จะหาทองยังไงเก็บทองไว้ไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
อ่า ไม่ได้เอาทองทิ้งทองก็คือฟางข้าว
อ่า
อืม
นะคะเพราะอะไรคะฟางข้าวเนี่ยนะคะเราเปรียบเป็นทองเพราะอะไรคะเราสามารถเอาฟางเนี่ยในหนึ่งไร่เนี่ยมาทำปุ๋ยได้หนึ่งตันต่อไร่
ครับ อืม
อ๋อบางคนไม่รู้เผาทิ้งนะ
อืม เผาทิ้งค่ะ
ทำลายมลภาวะทางอากาศอีกต่างหาก
ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
อืม
อ๋อ
ค่ะด้วยแล้วก็ประการสำคัญที่สุดเนี่ยเรานึกถึงวัวควาย
ค่ะ
อืม
นะคะกินฟางกินหญ้าทำไมตัวใหญ่มันแลกเนื้อวัวควายได้
อืม อาเออมันกินได้ยังไงมันก็เป็น
อ่า
อืม
แค่ใบหญ้าอืม
ถูกแล้ว
อืม
ตรงนี้เขามีงานวิจัยออกมาเลยว่าฟางข้าวเนี่ยมีประโยชน์มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค ธาตุรองธาตุเสริมครบแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่อยู่ในฟางข้าวคือซิลิก้า
อ๋
อืมก็เป็นประโยชน์
อืม
อ
ต่อพืชเหมือนกัน
ตัวนี้สำคัญมากเลย
อืม
ครับ
ค่ะคุณใหม่เพราะว่ามันจะทำให้พืชเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมีความต้านทานโรคสูงทำให้ต้นแข็งใบตั้งใบหนาใบสาก
ค่ะ อ
อ๋อื
อืมเพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าฟางมันมีประโยชน์เพราะนั้นเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆคือมณีพันธุ์หนึ่ง
ม อืม
อืม
จุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไปย่อยสลายฟางข้าวให้กลายเป็นปุ๋ย
ให้เป็นปุ๋ย อ๋อ
อืม
อื มค่ะ
ทีนี้เนี่ยตัวฟางข้าวเนี่ยหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้ ก็ไปเผาทิ้งบ้างไปทำลายบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถามนิดนึงว่าในตัวผลิตภัณฑ์ตัวมณีพันธุ์ของเราตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถไปทำยังไงให้ฟางข้าวเนี่ยที่จะต้องเผาทิ้งเนี่ยกลับมาเป็นปุ๋ยแล้ว
ค่ะ
อืม
สามารถใช้งานให้เกิดประโยชน์กับนาข้าวของเราได้
ค่ะ คือเราใช้กระบวนการย่อย
อืม
นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเผาทิ้งเนี่ย การเผาฟางทิ้งเนี่ยทำให้ดินเสื่อมโทรมทำให้ดินเสีย
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ทำลายจุลินทรีย์ในดินด้วย เพราะว่ามันมีความร้อนถูกไหมคะแต่ว่าเมื่อเอาจุลินทรีย์มณีพันธุ์หนึ่งลงไปในผืนนาเขาได้เมื่อไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
ฟางจะย่อยสลายภายใน เจ็ด วันการันตี
เจ็ดวัน
อืม
เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ
แล้วย่อย ย่อยนี่คือเป็นปุ๋ยได้ด้วย ไม่ใช่ว่าย่อย
เป็นปุ๋ย
แล้วมัน
ทิ้ง
ใช่ค่ะ
ปรับสภาพผิวหรือยังไงครับ
ปรับ เอ่อ มันจะไปปรับสภาพดินให้โครงสร้างดินที่มันแน่นมันแข็งมันร่วนซุยขึ้น
ครับ
อืม
นะคะ แล้วเราสามารถเช็คได้เลยว่าก่อนใช้เนี่ยค่า พี เอช ในนาข้าวของเขาเนี่ย
มีเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่า
อืม
อืม
หลังจากใช้แล้วเขาจะรู้เลยว่ามันจะกลับมาคืนสู่ความเป็นกลางทันที
อื
แล้วสำคัญที่สุดนะคะ
ม
ปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อ คุณอิ๋วเคยได้ยินนะคะว่ามันมีเรื่องภาวะความร้อนใต้ดิน
ค่ะ
ครับ
เกิดขึ้น
ใช่
มีแก๊สเยอะ
ระอุ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ตัวนี้นะคะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากขบวนการย่อยย่อยไม่สำเร็จเพราะจุลินทรีย์ในดินมันตายหมด
อ
นี่เกษตืรกรเนี่ยเวลาเผาฟางทิ้งปั๊บตีหมักไถกบเขาบอกหมักไว้ให้มันเน่า
ม
แต่การเน่ามันมีสองอย่างเน่าที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น
อืม
อืม
อันนั้นคือก่อให้เกิดโรค
ครับ
กับเน่าแล้วเนี่ยย่อยสลายนะคะ สิ่งต่างๆให้กลายเป็นปุ๋ยจะเป็นกลิ่นบริสุทธิ์ของดิน
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มณีพันธุ์หนึ่งตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากทำให้ฟางข้าวกลายเป็นปุ๋ยหนึ่งตันต่อไร่แล้ว ยังได้ในเรื่องของการแก้ปัญหาแก๊สมีเทน
ค่ะ อื
ซึ่ง
อ๋อ
ม
เป็นภาวะความร้อนใต้ดินด้วย
ลด ความร้อนใต้ดิน
ใช่ค่ะ
คือถ้ามีแก๊สพวกนี้เนี่ยปลูกอะไรไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพอมีแก๊สปั๊บมันมีความร้อน ถ้าเป็นในนาข้าวเนี่ยมันทำให้ข้าวเกิดอาการเมาซัง
ครับ
ซึ่งเกษตรกรจะรู้ดี
อืม
เพราะว่าอยู่ๆปลูกไปเนี่ยมันเหลืองหาสาเหตุไม่ได้
อืม
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกข้าวเมาซังนะคะ เกษตรกรไม่เข้าใจเอาปุ๋ยไปพรมปรากฏพรมแล้วก็ไม่ได้ผล
อืม
คือเจอกันเยอะโลกนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ มันทำให้พืชเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตทันที
อืม
แต่มันไม่ใช่เฉพาะนาเท่านั้น
อืม
ค่ะ
ถ้าตรงไหนที่มีภาวะนี้เกิดขึ้นนะคะ ใบมันจะเหลืองหาสาเหตุได้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นมณี
อืม
อืม
พันธุ์ของเรานอกเหนือจากใช้ในนาแล้วสามารถเอาไปใช้ในการเตรียมแปลงปลูกได้ทุกชนิด
ค่ะ
เป็นการแก้ปัญหาอย่างนี้โดยตรงเลย
แหม เรียกว่าเป็นการปรับ
นะคะอืม
อืม
โครงสร้างเริ่มแรกดีกว่า
ค่ะ
คือเริ่มจากดิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วในตัวมณีพันธุ์ตัวนี้นะคะ คุณชนินรัตน์คะ ฝาสีทอง หนึ่งแกลลอนเนี่ยขนาดกี่ลิตรคะห้าลิตร
ห้าลิตรค่ะห้าลิตร
จะไปใช้ในอัตราส่วนยังไงคะในการ
อัตราส่วนในการใช้ ห้า ลิตรใช้ได้ ห้า ไร่ค่ะ
ห้าไร่
อะไรต้องผสมอะไรยังไงมีวิธียังไง
ห้าไร่
อืม
บ้างครับ
เอ่อ ถ้าเป็นในนาข้าวนะคะ เป็นนาเขาเรียกว่านานาหวานน้ำตมหรือนาปรังนะ
อืม
ค่ะ
คะหนึ่ง
ครับ
ลิตรต่อ หนึ่ง ไร่บวกน้ำ ห้าสิบ ลิตรนะคะ
อืม
ไขน้ำเข้าแปลงนาก่อนใช้ไม่ยากนะคะ แล้วก็มณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยหนึ่งลิตรบวกน้ำ ห้าสิบ ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วแปลง แต่เราขออย่างเดียวว่าถังที่เขาจะไปฉีดต้องล้างให้สะอาด
ล้างให้สะอาดก่อน
อ๋อทำไมต้องทำไมต้องล้างให้สะอาด
อย่ามีสารเคมี เพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ
เป็นจุลินทรีย์
อ๋อ
อ่าเป็นจุลินทรีย์
ไงคะเพราะถ้ามีชีวิตปุ๊บไปเจอกับตัวอื่นบางทีการทำงานอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพ
แล้วถ้าโดนสารเคมีนี่คือจะ
อืม
อาจจะตายจุลินทรีย์อาจจะ
ไม่มีผลเลยหรือจะตายอย่าง
ตายค่ะ
ตาย
ตายเลย
ตายแล้วก็จะใช้ไม่ได้ผลเลย
อืม
อ๋อครับ
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอฉีดพ่นเชื้อไปแล้วปั๊บย่ำฟางข้าวให้จม
ครับ
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วก็พอสามวันนี่คือปั่นตื้นๆเจ็ดวันคลาดทำนาต่อได้เลย
คือใช้วิธีการย่ำ
ใช่ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ
อืม
คุณอิ๋วเขายังแก้ปัญหาในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้ง
อา อันนี้ก็เป็นวัชพืชสำคัญ
อ่า
อันนี้
อีก
มาก
โลกก็
ตัวหนึ่งเลย
คนเจอกันเยอะเหมือนกัน
เลย ตอนนี้เป็นระดับชาติเพราะว่า
ครับ
อืม
เกษตรกรเนี่ยเสียหายมาก แล้วเกษตรกรปัจจุบันนี้นะคะ มีนา สามสี่สิบ ไร่เนี่ยบางทีเหลือทำได้แค่สิบไร่ยี่สิบไร่
อืม
แต่คนยังไม่เข้าใจนะว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเกิดมาเพราะอะไรบางคนเขายังหาสาเหตุไม่เจอเลยตรงนี้อธิบายนะฮะ
เอ่อ ได้ค่ะคือคือเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยมันเป็นข้าวพันธุ์วัชพืชเป็นพันธุ์ป่า
ครับ ครับ
นะคะมันมันเกิดมาจากการกลายพันธุ์ของพันธุ์ข้าวที่เราปลูกนี่แหละ
อืม
อืม
เนื่องจากว่าสภาพดินปัจจุบันนี่คือมันแน่น
อืม
ครับ
ดินมันเสื่อมโทรมถูกไหมคะ
ค่ะ
ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง คนสัตว์พืชคือสิ่งมีชีวิตเนี่ย
อืม
ต้องการในเรื่องของการเอาตัวรอด
อืม
อืม
เมื่อเขาถูกหว่านลงไปในนาข้าวที่มีผืนดินแน่น
ครับ
ค่ะ
นะคะ เม็ดไหนที่แข็งแรงมันก็ขึ้น ที่ไม่แข็ง
อืม
อืม
แรงเขาจะทำยังไงให้เขาเกิดได้ เขาก็ต้องกลับคืนสู่พันธุ์เดิม
อื
คือกลายเป็น
อ๋อ
ม
ข้าวพันธุ์ป่า เพราะว่าพันธุ์ข้าวที่เราปลูกปัจจุบันเป็นพันธุ์ข้าวลูกผสมนะคะ พันธุ์หลักที่นำมาเนี่ยเป็นพันธุ์หลักนี่คือเป็นพันธุ์ป่าเพราะฉะนั้นเขา
อืม
อืม
ก็เลยกลับคืนสู่พันธุ์เดิม
ครับ
อืม
ก็คือเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงถึงจะขึ้นต้นมาได้
อ๋
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นข้าวดีดที่เราเห็นปัจจุบันนี้
อ เป็นเหมือนพันธุกรรมทางข้าวเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันแปลว่าใช้ได้หรือแปลว่าใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้าวดีดเนี่ยหนึ่งนะคะ เม็ดมันแดงบ้าง เม็ดลายบ้าง แล้วก็บริโภคไม่ได้คือมันแข็งมาก
อ๋
แข็ง
อ่าค่ะ
อ
ไม่ใช่ข้าว
เป็นตัวที่ไปใช้ไม่ได้เลย
คือต้องทิ้งอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย
ครับ
เพราะว่าข้าวประเภทนี้เวลามันออกรวงมาแล้วเนี่ย มันจะดีดตัวทิ้งลงจากรวงก่อนเกี่ยวประมาณสองอาทิตย์
มะ แล้วมันก็จะแบบ
อืม
อืม
เกิดขึ้นเป็นขยาย
ทวีคูณ
ขยายอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ถูกค่ะ ทวีคูณถ้าเราไม่จัดการนะ เราบอกได้เลยว่าสิ่งเดียวที่ทำได้คืออะไรปัจจุบันเกษตรกรจ้างคนตัดใช้ยาป้าย
ครับ
ดำนาหนีข้าวดีดแก้ปัญหาไม่ได้เลย
อืม
สิ่งเดียวที่ทำได้คือฟื้นดินให้มันได้ อย่าให้ข้าวที่หว่านลงไปเนี่ย มันกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ข้าวดีด
อ๋อ
อ๋อคือก็ยัง
แล้วพวกนี้
อืม
อยู่ที่ดินอยู่อีกนั่นแหละ
พวกนี้นี่มันลามมันติดเชื้อเหมือนแบบว่าเป็นโรคอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ
มันสามารถแพร่กระจาย
ครับ
แพร่
เออ
ได้
แพร่ขยาย
เออ แพร่
แค่
ค่ะ
ขยาย
ขยะ
แพร่ขยายก็คือว่าจากหนึ่งเมล็ดเนี่ยมันจะงอกเป็นหลายๆต้น
อืม
โอ้
ถูกไหมคะมันทวีคูณ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นความเดือดร้อนมหาศาล
ค่ะ
อย่างนี้คนไทย
ของเกษตรกร
ของเกษตรกรไม่ได้เลย
นี่เจอบ่อยนี่ต้องต้องหาทางแก้อย่างด่วน
ขาดทุนค่ะขาดทุน
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ สาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณชนินรัตน์กันต่อค่ะ สำหรับช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ